คณะอนุกรรมการที่ปรึกษาอิสระด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น คณะกรรมการกำกับทิศทางการขับเคลื่อนงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น และสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ สสส ได้ลงพื้นที่ไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ลูสมิแล อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี เพื่อติดตามผลการดำเนินงานจากทางพื้นที่ โดยมีนายเศรษฐ์อัญยุฟีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีกล่าวต้อนรับ และมีนางสาวฟาเดียหลงแดวา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ลูสมิแล นายชาคริตจิตติศักดิ์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ สาธารณสุขอำเภอรามัน นำเสนอผลการดำเนินงานโครงการที่ผ่านมา
สำเร็จนี่ดูตั้งแต่เรื่องท้องวัยรุ่นว่า มันลดลง ขณะเดียวกันถ้ามันไม่ลดเหมือนกับคนอื่น สมมติของเราไม่ลดของเขาไม่ลด แต่ของเราเนี่ยคนท้อง มีอนาคตดี ได้รับการดูแลชุมชนสังคม ที่สำคัญคือได้รับการศึกษาเรียนเล่าเรียนต่อ จน เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นด็อกเตอร์มีเงินเดือนสูงๆมากกว่าที่จะต้องออกมาและทำงานรายวัน นะฮะและดูลูกไปด้วย ใช่ไหมฮะซึ่งถ้าพื้นที่เราทำได้ ก็แปลว่าเราประสบความสำเร็จกว่าพื้นที่อื่นเพราะตัวชี้วัดไม่ได้มองเฉพาะเรื่องจำนวนท้องเท่านั้นก็ต้องดูว่าคนท้องได้รับการสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนจากสังคม ว่าคนท้องต้องได้เรียน
มันเหมือนกับว่าอันเนี้ยมันจะมีปัจจัยที่ผลักดันเลยนะ driving force นะอยู่ประเมินแล้วคุณจะเจออะไรที่แรงต้าน ในพื้นที่ที่ทำ มันมีแรงต้านอะไรเพราะเราจะได้ดูว่าเราจะลดแรงต้านหรือเพิ่มแรงผลักดันอะไรต่างเข้าไปนะไม่ใช่ว่าโอ้โหอย่างเมื่อกี้นะจะเน้นปัญหาเป็นตัวตั้ง problem oriented หรือเราจะเน้นความพร้อมที่จะทำให้สำเร็จทุนอะไรต่างใช่ไหมงั้นอันเนี้ยปกติก็ต้องประเมินก่อนและอยากจะรู้ว่าดูแล้วจะงัดข้อเขาเนี่ย นะอะไรที่แรงต้านที่สำคัญท้องไม่พร้อมเราทำงานเรื่องนี้บอกฉันจะชูเรื่องเนี้ยแต่ในพื้นที่เขามองอย่างองค์รวมใช่ไหมเฮ้ยไปเทียบกับยาเสพติดเทียบกับอุบัติเหตุเทียบกับอะไรต่างมันก็มีหลักเกณฑ์
ที่เพื่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ไว้ใจที่สุด ไม่ใช่ครูนะครูเนี่ยไม่มีใครกล้าบอก พ่อแม่ก็ไม่กล้าบอก นั่นเพื่อนมีกลไกต่อในในกลไกของเรานะพอเพื่อนรู้ปุ๊บใครรู้ต่อใช่ไหมมันจะต้องมีคนที่จะรันต่อ เพื่อให้เด็กคนนี้ยังอยู่ในระบบ นะไม่ไปไปออกอะไรที่ที่ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเขาหรือว่าอนาคตที่เขาเสียไป
เราจะทำอย่างไรให้ให้กลุ่มเป้าหมายนั้นก็คือว่าสามารถที่จะ ยกระดับคุณภาพชีวิตของเขาให้ดีขึ้นนะครับอาจจะไปดูในเรื่องของอาชีพการศึกษาต่างๆแล้วก็เราไปดูงานป้องกันนะครับเราจะป้องกันอย่างไรไม่ให้เด็กสมรส ก่อนวัยที่สมควรแต่ถ้ามีแล้วก็คือเราจะสร้างคุณภาพชีวิตให้เขาได้อย่างไร นะครับถ้าเขาออกจากระบบการศึกษาขึ้นมาเราก็ต้องดึงเพราะเรามีกองทุน ความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาอยู่นะครับเรามีหลายกองทุนอยู่มีงบประมาณของอบจสามารถที่จะสร้างคุณภาพชีวิตของเขาให้ดีขึ้นนะ